สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ตังก็จะขอแจ้งนะคะสำหรับใครที่จองตะกรุดมากับเจ๊ตังนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับใครที่จองแล้วนะคะ เบอร์ที่จองนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0852470047 นะคะ ท่านผู้ชม add ไลน์แล้วก็จองมาได้ที่เบอร์ 0852470047 นะคะ ราคาดอกเล็กนะคะ 750 บาทพร้อมส่งดอกใหญ่ 1,250 บาทพร้อมส่งนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครนะคะที่ทักทาย add ไลน์มาเพราะว่าจำนวนคนที่จองกับเจ๊ตังเยอะนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตังก็เลยขออนุญาตกับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ขอแจ้งกับแฟนช่องทุกท่านตรงนี้เลยนะคะ ให้ทักเจ๊ตังมาเลยเดี๋ยวเจ๊ตังจะส่งธนาคารเลขที่ธนาคารให้นะคะ หรือไม่ก็ดูจากตรงนี้แล้วก็ทักมาเลย เจ๊ตังก็จะจ่าหน้าซองแล้วก็จะเอาเงินไปถวายปู่นะคะ ในวันที่ 11 นะคะท่านผู้ชม ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ พ.ศ. 2563 ค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ตังก็ได้ไปที่วัดสำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ ก็มีญาติธรรมหลายๆท่านนะคะที่เข้าไปกราบปู่แล้วก็ นำปัจจัยแล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็มาทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ เจ๊ตังก็ได้มีโอกาสนะคะ ถ่ายอักขระยันต์นะคะ เพราะว่า ญาติธรรมก็ได้เอากระเป๋ามาเจิมนะคะ ท่านผู้ชม เจ๊ตังก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็เป็นกระเป๋าสี ออก สีครีมนะคะ เป็นกระเป๋าสีครีมนะคะ ท่านผู้ชม ก็หลายๆท่านนะคะ ก็บอกกับเจ๊ตังว่าเจ๊ตังถ้าไปที่สำนักสงฆ์ อย่าลืมถ่ายอักขระยันต์บนกระเป๋ามาให้ดูหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่วงวันที่ 17 ถึง 30 นะคะ ของเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็ เราไม่เห็น ลาย อักขระยันต์ที่ปู่เจิมบนกระเป๋านะคะ ก็ ญาติธรรมทุกท่านก็คิดถึง อักขระยันต์ของปู่นะคะ ที่ปู่เจิมให้วันนี้เจ๊ตังก็ได้นำตัวเลขนะคะ เจ๊ตังคิดว่าเป็นตัวเลขอักขระยันต์โชคลาภมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับเจ๊ตังนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ เจ๊ตังก็มองเห็นเป็น เลข 6 นะคะท่านผู้ชม เจ๊ตังมองเห็นเป็นเลข 6 เจ๊ตังเห็นเลข 6 กับเลข 6 2 ตัวนะคะ พอถ่ายรูปเนี่ยใบสีแดงนะ สีแดง เออ อันนี้ด้วยก็ได้ เดี๋ยวจะถือให้หน่อย โทษด้วยค่ะเด้อ
จ้า
นี่ก็เป็นใบที่สองนะคะ ท่านผู้ชมที่เจ๊ตังถ่ายให้ดูกระเป๋าสีแดงนะคะ อักขระยันต์ก็จะเป็นสีทองนะคะ เป็นอักขระยันต์ที่มองแล้วเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่หลายๆท่านก็เคยบอกกับเจ๊ตังว่าเจ๊ตัง อักขระยันต์ที่ปู่ท่านเจิมให้นะ ถ้ามองดีๆก็จะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ เจ๊ตังก็ดีใจนะคะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูและหลายคนที่ ส่อง มองตาม คลิปวิดีโอของเจ๊ตังนะคะ YouTube ก็ส่องมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่ได้โชคลาภ จากอักขระยันต์ที่ปู่เจิมกระเป๋านะคะ หลายงวดติดต่อกันนะคะ ก็ โทรมาคุยมาทักทายนะคะ บอกกับเจ๊ตังนะคะ ว่าตัวนั้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่ มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ถ้าใครมองเห็นใบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ
เจ้าแล้วแล้วคนที่เข้าบ้าน
นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็นกระเป๋าสีดำนะคะ อักขระยันต์สีทองนะคะท่านผู้ชม มีใครมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภบ้างคะท่านผู้ชม ถ้ามองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็คอมเมนต์ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเจ๊ตังนะคะขอให้ทุกท่านที่ทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะก็เป็นบุญ อัน ยิ่งใหญ่นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภในงวดนี้ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะ เบื้องน้ำในกระเป๋านะ ขอดูหน่อย ตัวเลขอะไรใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งค่ะท่านผู้ชมกระเป๋าสีดำอักขระยันต์สีทองนะคะ เด่นชัดเจนนะคะเด่นชัดเจนนะคะ ใครมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญ ทอดกฐินนะคะในวันนี้นะคะวันนี้คือวันที่4นะคะที่เจ๊ตังถ่ายอักขระยันต์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เป็นวันที่4ตุลาคมพ.ศ. 2563นะคะเป็นวันที่ปู่เจิมกระเป๋า3ใบนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ของกระเป๋าเห็นเป็นตัวเลขอยู่บ่เนี่ย
ยังไม่ได้เบิ่งอยู่จ้ะยังไม่ได้เบิ่งอยู่จ้ะ
เห็นตัวเลขบ่ ฮะ เอาเบิ่งแหม่ เพื่อมีโชค
เลขอะไร
หนูเห็นเป็น 229เหรอ 2829เหรอ
เหรอ ยังดูไม่ออกตอนนี้
เฮาแล้วแล้วก็บัดนี้เฮาละกราบปูเนาะ กราบลาปูกลับเด้อบัด
ฝันเห็นปูอยู่ได้จ้ะ ปูเอิญหนูมาไหว้พระองค์ใหญ่อยู่ข้างหน้า ปูยืนแล้วหนูก็เอิญให้เอิญไปเอาเลขนำปูผ้ายางเข้าไปในปราสาทไปจ้ะ บ่ได้จ้ะตื่นก่อน ปูบอกว่าให้ไหว้พระหนูก็เลยไหว้ไหว้ ไหว้แล้วที่นี่ หนูว่ามีเงินบ่หนูว่ามีอยู่แต่มีบ่หลายหนูได้วางเสีย
เจิม2ใบใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ อะไร
อ้าวก็น้อยจองไว้แล้วได้ปู น้อยจองแต่ก่อนหมู่เด้อ
<laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะลงเลขที่บัญชีให้ทุกท่านที่โทรเข้ามาจอง ได้ add ไลน์ไปนะคะ ได้ add ไลน์ไปเบอร์นี้นะคะ แล้วก็จะลงเลขที่บัญชีด้วยสำหรับใครที่ add ไลน์ทักทายเจ๊ตังไปแล้วเจ๊ตังก็จะลงเลขที่บัญชีธนาคารให้นะคะสำหรับใครที่จองไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เอาแต่เบอร์โทรให้เจ๊ตังก็ทักทาย add ไลน์นะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0852470047 add ไลน์เขียนชื่อที่อยู่พร้อมนามสกุลและเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ทักไปเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะแจ้งกลับนะคะ ก็คือเลขที่บัญชีที่จะโอนเงินนะคะสำหรับ เราจะนำเงินไปถวายปู่ในวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 แล้วเราก็จะรับของมาเลยนะคะ แล้วก็จะทยอยส่งให้กับแฟนคลับนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะคะ ในวันที่ 4 ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญในหน้าที่การงานมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ